ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ก็จะมาสรุป เลขล่างนะครับสรุปเลขล่างเป็นโค้งสุดท้ายนะครับให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางแล้วว่า ไปเสี่ยงดวงนะครับ ครับลองดูนะครับว่ามันจะเดินต่อหรือจะหลุดก็ <laughs> ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็สูตรแต่ละสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะ ครับสูตรนี้ก็ น่าน่า มั่นใจนะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วก็หลายงวดนะครับ ก็ให้สมาชิกเราไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับคำเตือนของเรานะครับก็ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ มีสูตรดีๆก็มาลงให้สมาชิกได้ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกด ซับสไครบ์ เยอะๆนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาลงให้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ครับ นี้ผมก็มาย้อนให้ดู ก็หลายงวดพอสมควรนะครับ สูตรของเรานะครับสูตรของเราก็ด้านนี้ นะครับผมได้แปดนะได้แปดกับเก้านะครับด้านนี้ก็ตอนนี้เป็นเลขเจ็ดนี่ก็กันไว้เฉยๆนะครับกันไว้ฐานธรรมดาจะเอาสองตัวนี้นะครับแปดกับเก้านะครับแต่ด้านนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ตอนเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือสอง ห้า แปดล่างแปด สองนะครับของเราเข้าที่แปด สองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสามกับสี่นะครับนี่กันไว้นะครับ ตอนนี้เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาแล้วก็ออกมาที่แปด สามนะครับ อ่างวดที่แล้วออกมาที่ แปด สองเนาะ แปด สอง อันนี้ก็มาแปด สามนะครับ เข้ามาที่แปด สามนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ ด้านนี้เราได้สามกับสี่นะครับสามกับสี่ สี่ตัวนี้ก็กันไว้เฉยนะครับก็เหมือนเดิมเลขสี่ตัวเดียวกันเนาะ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือศูนย์ หก แปดล่างสาม หกของเราเข้าที่ สาม หกนะครับเข้าที่สาม หกเข้าล่างนะครับล่างอย่างเดียวนะครับไม่มีบนนะครับ ด้านนี้ครับ ศูนย์ หก แปดล่างสาม หกเราก็ได้มาหนึ่งกับสองนะครับกันไว้คือเลขเจ็ดนะครับ ด้านนี้ได้เจ็ด แปด เก้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับหนึ่ง ห้า เก้าล่างเก้า สองนะครับเข้าที่เก้า สองเหมือนเดิมนะครับเข้าล่างนะครับ เข้าที่ล่างนะครับตอนนี้ก็เข้าที่ สาม หกเนาะ สาม หกอันนี้เข้าที่เก้า สองครับ อันนี้ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกมาคือ สามศูนย์แปดล่างสามศูนย์นะครับเราเข้าที่สามศูนย์นะครับสามศูนย์ ครับเข้าล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ สามศูนย์แปดล่างสามศูนย์เราได้สี่กับห้านะครับกันไว้เกินเลขหนึ่งนะครับด้านนี้เราได้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเข้าจับคู่เลขที่ออกมานะครับ ห้าเก้าเจ็ดล่างห้าเจ็ดนะครับ เราเข้าที่ ห้าเจ็ดนะครับเข้าล่างนะครับ เข้าล่างเหมือนเดิมนะครับ และต่อมานะครับด้านนี้เรา ห้า เก้าเจ็ดนะครับ ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ วิธีคำนวณนะครับผมจะแนะนำให้ท่านสมาชิกเอาไปเป็นแนวทางหรือว่าก็ ลองทำย้อนหลังดูได้นะครับ ครับ ทำย้อนลงอ่า <laughs> ทำย้อนหลังดูก็ได้นะครับเพราะว่าผ่านมาก็หลายงวดก็เข้ามาดีนะครับ อันนี้ก็ห้านะครับ ห้าก็เรานับต่อนะครับเป็นหกกับเจ็ดนะครับ ห้าแล้วก็หกเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด แล้วเลขศูนย์นะครับศูนย์ก็มาจากเลขเก้านะครับ เรานับต่อเป็นศูนย์นะครับ ก็คือตัวกันนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ได้มาจาก สี่นะครับสี่คงที่บวกเจ็ดนะครับเราได้หนึ่งนะครับหนึ่งมาบวกห้าคงที่เหมือนเดิมนะครับสี่กับห้าเป็นเลขเด่นอ่าเป็นเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ครับ เลขคงที่ก็เราบวกเข้ามาก็ได้เท่าไรหนึ่งบวกห้าได้หก เจ็ดแปดนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ เก้าศูนย์ห้าล่างศูนย์เจ็ดเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับพอยังเข้ายังเดินดีนะครับ มางวดนี้นะครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเก้าก็นับต่อนะครับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขศูนย์เรานับแต้มขึ้นมาอีกตัวกันนะครับกันไว้ก็คือเลขหนึ่งครับก็มีศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนี้เราเอาสี่คงที่เหมือนเดิมนะครับสี่คงที่มาบวกห้าครับได้เก้านะครับเก้าบวกห้าคงที่นะครับ บวกห้าคงที่ได้เท่าไหร่ครับได้ สี่ครับสี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหกด้านนี้ได้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเนาะ ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งนะครับตัวเลขของเราก็ไม่ยากนะไม่เยอะแยะนะ แต่ตัวเน้นๆคือเลขหกนะครับเมื่อนี้ผมบอกนะ ท่านก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงหกกับห้านะครับตัวเด่นคือหกนะครับ เลขที่จับคู่มาได้นะครับ เลขที่จับคู่ออกมานะครับก็ได้ดังนี้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เลขก็ เน้นๆคือสองชุดนะครับ ก็ชอบเลขศูนย์ก็คือหกศูนย์กับห้าศูนย์นะครับก็ลองลองเอาไป เสี่ยงดวงนะครับ อย่าลืมกลับหน้ากลับหลังนะนะครับ บางทีเลขหกอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้แต่ไม่มีโอกาสนะครับในสูตรนี้ไม่มานะครับ เก้าน่าจะมาบนมากกว่าตอนนี้ก็เป็นเลขหกก็น่าจะมาล่างมากกว่านะครับ ครับก็สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับหกหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ห้าศูนย์นะครับกันไว้คือสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะครับ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับเลขเอ่อ ล่างสำหรับงวดนี้นะครับก็คงจะเป็นเลขสรุปโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ก็คงจะไม่มีต่อนะครับสำหรับเลขล่างนะครับคลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ ก็ขออย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ